สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวมีด twosun ts สี่สิบเก้า นะ เป็นมีดพับแบรนด์จีน ตัวนี้ได้มาในเว็บ ไม่ใช่ในเว็บนะ ใน เฟซบุ๊ก นะครับ จำชื่ออะไรไม่ได้ เดี๋ยวถ้าจำได้จะไปแปะใน description นะครับ นี่ เปิดกลางมาเลยพูดสเปคกันเลยนะ ใบตัวนี้เป็นเหล็ก ดี ทู นะ หรือที่เรียกว่า ทู Steel นะครับ มีการเจียแบบ flat grind นะครับ ทรงเป็นทรงทันโตะก็ไม่เชิงครับ ทรง drop point ก็ไม่เชิงตัวนี้ แล้วก็มีการทำ fuller นะ สองข้าง เหมือนเอาไว้จะทำให้ดีดนะครับ เหมือนกับเหมือนกับ Spidey Fix นะครับ แต่ว่าทำไม่ได้ แข็ง detent แน่นนะ ด้านบนมี jimping นะครับ jimping ไม่ไม่ไม่กันลื่นเลยนะครับ ลื่น ลื่นมากเลย jimping ตัวนี้ ใช้งานจริงไม่ได้นะครับ jimping ตัวนี้ มาดูด้ามนะครับ ด้ามตัวนี้เป็นไทเทเนียมนะครับ แต่เขาไม่ได้บอกเกรดนะครับ ทาง twosun ไม่ได้บอกเกรดว่าเกรดอะไร อ๋อ ขออภัยครับ ตัวนี้เป็น ที ซี โฟร์ นะครับ ไทเทเนียม ผมลืมไป ไทเทเนียม ที ซี โฟร์ นะครับ ด้ามเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ มีการทำ inlay นะครับ นี่ inlay ยุบลงไปนะครับ แล้วก็ฝังแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ แผ่นคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ย มันจะไม่เรียบไปกับผิวไทเทเนียมนะครับ เนี่ย มันจะนูนๆอยู่ เนี่ยมันจะนูนๆอยู่ มันจะไม่เรียบสักทีเดียวเลยนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ ท้ายด้ามมีโลโก้ twosun ส่วนใบจะไม่มี detail อะไรมากมายนะครับ มีการยิงเลเซอร์แค่คำว่า ดี ทู นะครับ ตรงนี้เป็น Money Design เป็นโลโก้คนออกแบบ มีเล่มนี้นะ คลิป ตัวนี้เป็นคลิปไทเทเนียมเหมือนกันนะครับ ด้านในไม่มีการทำเป็น เป็นลดน้ำหนักนะครับ ด้านใน จะตันๆไปเลยนะครับ เล่มนี้ก็เลยมีน้ำหนักอยู่นะครับ พอมีน้ำหนักอยู่ นี่ครับ ตรงท้ายด้ามก็มีที่ห้อยพาราคอร์ดนะครับ ที่ห้อย lanyard ตรงนี้ นี่ครับ ตัวนี้ทำในจีนครับ มีแบรนด์จีน เดี๋ยวถ้ายังไงจะขึ้นเว็บร้านไว้ให้ใต้ description นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นระบบ ball bearing นะครับ เปิดได้รวดเร็ว ลื่นนะครับ ข้อนี้นะครับ ข้อเสียหลักๆเลยของมีดเล่มนี้ก็คือสนิมขึ้นได้ง่ายนะครับ คือเนี่ย ถ้าผมลงไปด้านละนี่ผมอยู่บนดาดฟ้านะครับ ก็คือมีแดดนะครับ มีแดด มีอะไรนะครับ อากาศร้อนนะครับ แต่ว่ายังผิวผิวมีดอะไรยังไม่ได้โดนน้ำนะครับ ก็คือเดี๋ยวถ้าลงไปก็ต้องเช็ดทำความสะอาดเลยนะครับ เพราะว่าสนิมเนี่ยมันจะเริ่มมานะครับ สนิมมันจะเริ่มมา เคยเจอมาแล้วนะครับ รอบหนึ่งสนิมขึ้นมาเต็มเลย แค่ยืนแค่ยืนอยู่บนนี้นะครับดาดฟ้านี่แค่ไม่กี่นาทีเองสนิมมาแล้ว พอผมลืมบอกไปนะครับ ผิวตัวนี้ผิวแบบทำแบบซาตินนะครับ satin finish นะ เนี่ย ตัวนี้ครับได้มารู้สึกราคา หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ถือว่าคุ้มกับราคานะครับ ได้อยู่ การจับถือนะครับ ถนัดนะครับ นี่ครับ ด้านหลังมี back spacer นะครับทำเป็นลายกันลื่นนะครับ ทำให้จับแล้วไม่ลื่นนะครับ เนี่ยจะช่วยกันลื่นตรงช่วงของส่วนมือตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะไม่ลื่น ข้อเสียหลักๆคือสนิมแล้วนะครับที่ผมบอกไป แล้วก็เรื่องจิมปิ้งด้านบนนะครับ ใช้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยมันมันลื่นมากๆเลยครับ ใส่ถุงมือก็ยังไม่ค่อยช่วยนะผมว่า นี่นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับรีวิวสั้นๆ งั้นวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ